จุดเด่น ห้า ประการของ Mazda สอง คือ หนึ่ง การขับสนุก หลายคนหลงลืมกันไปเกี่ยวกับ feeling ในการขับรถ เร่งติดเท้า feel ในการขับรถที่ตอบสนองต่อพวงมาลัยคันเร่งเบรกและช่วงล่าง ปัจจุบันอาจจะมองกันเรื่องความแรงอย่างเดียว แต่จับพวงมาลัยแล้วเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวรถ ไม่ใช่แค่ขับสนุก แต่ป้องกันอุบัติเหตุได้ หากรถมีการเสียการทรงตัว ผู้ขับจะรับรู้ได้ในทันที สอง ความอึกทึกทน เนื่องจากเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สิบหก วาล์วแถวเรียง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ย่อมทนทรหดมีแรงม้าแรงบิดมากกว่าเครื่องยนต์ สาม สูบ การบำรุงดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิก แล้วถ้ายิ่งเลือก Mazda สอง ตัวยนต์ดีเซลเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรแล้ว ยิ่งขับสนุกขึ้นไปอีก สาม มีความประหยัดเมื่อเทียบกับรถขนาดเดียวกัน ถึงแม้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม ลิตรเบนซิน ก็บริโภคน้ำมันใกล้เคียงกับเครื่องยนต์เบนซินพันเทอร์โบที่มีอยู่ในอีโคคาร์หลายยี่ห้อ ที่สำคัญ Mazda สอง เป็นซีดานตัวเดียวในตลาดที่มีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและเครื่องยนต์ดีเซลให้เลือก เฉพาะตัวเบนซินอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร สี่ การใช้งานในเมืองคล่องตัวเพราะมีขนาดยาวเพียง สี่ เมตร รัศมีวงเลี้ยวตอนกลับรถ สี่จุดเจ็ด เมตร ซึ่งใช้พื้นที่กลับรถเลนนิดๆ ตัวรถกว้างแค่เมตรเจ็ดสิบ แต่ภายในกว้างขวางนั่งสบายได้ถึง ห้า ที่นั่ง แถมถูกใจคนเลือกสีตามโหงวเฮ้งฮวงจุ้ย เพราะ Mazda สอง มีให้เลือกสีภายนอกถึง แปด สี ห้า ราคาเริ่มต้นของ Mazda สอง คือ ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ถ้าจะใช้ขับในเมืองทุกวันเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตร ประหยัดดี แต่ถ้าบางเดือนมีออกไปท่องเที่ยวบ้าง การเดินทางไกลของ Mazda สอง ไม่มีปัญหาเลย ทั้งเครื่องของความเร็ว อัตราเร่งแซง การควบคุมรถ ที่สำคัญกระโปรงหลังห้องสัมภาระ กว้างขวางและลึกมากเป็นพิเศษจุของได้เยอะ แล้วอย่างนี้จะลองตัดสินใจไปขับกันหรือยัง Mazda สอง มีให้เลือก สอง เครื่องยนต์ ได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตร Skyactiv G กำลังสูงสุด เก้าสิบสาม แรงม้าที่ ห้าพันแปดร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาที ระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมโหมดสปอร์ต อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ย ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดห้า ลิตร เทอร์โบ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที ระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมระบบ iStop Idling อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ย ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนช่วงล่างระบบกันสะเทือนหน้า MacPherson Strut ระบบกันสะเทือนหลัง Torsion Beam ระบบพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส น้ำหนักตามความเร็ว ระบบเบรกดิสเบรกคู่หน้าและดรัมเบรกล้อหลัง ขับขี่ของ Mazda สอง เหมาะกับผู้ที่ต้องการขับรถคอมแพคที่มีดีไซน์หรูหราและสปอร์ต ผู้ที่ต้องการสมรรถนะในการขับขี่ที่สนุกสนานและควบคุมที่แม่นยำ รวมทั้งผู้ที่ต้องการรถยนต์แบบประหยัดน้ำมันสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล Mazda สอง ภายในหรูหราเทคโนโลยีเพียบ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Mazda Connect ขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบนำทางในตัว จอแสดงข้อมูลการขับขี่ มี Advanced Smart City Brake Support มี Blind Spot เตือนจุดอับสายตา Lane Departure เตือนขณะเปลี่ยนเลน Cruise Control การตั้งความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Mazda สอง มีคู่แข่งอยู่ สาม ยี่ห้อคือ Toyota Yaris Ativ Honda City Nissan Almera แล้วคุณล่ะ จะเลือกคันไหน